สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ของชาวราศีกันย์ มาดูกันว่าภาพรวมพลังงานในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง ได้เป็นไพ่ Six of Cups นะคะ แล้วก็ ความถูกต้อง ใครรู้สึกช้าไปสคิปได้เลย หรือเพิ่มความเร็วได้หมด เอาที่เราสะดวกนะคะ Nine of Swords มองว่าน่าจะเป็นพลังงานที่แบบค่อนข้างปุบปับกระทันหัน เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงรวดเร็ว เกิดแบบเร็วๆ อาจจะได้มีการเดินทางเกิดขึ้นได้ เพราะว่าไพ่ Nine of Swords เป็นการเดินทางการไปไปไปมามา มีความยุ่งยุ่ง งานเข้ามา หรืออะไรที่เรารอคอยอ่ะ อาจจะเข้ามากระทันหันปุบปับก็ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ความถูกต้องแล้วมีไพ่หกถ้วยด้วยเนี่ย น่าจะมีสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มองว่าพลังงานดีเลยนะ อาจจะหมายถึงเราได้เจอกับกัลยาณมิตร ได้เจอเพื่อน ได้เจอคนที่เรามีความคุ้นเคยนะคะ หกถ้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าคุ้นเคย มีความรู้สึกเก่าๆเดิมๆ ความทรงจำ ย้อนวัย ย้อนอดีตอะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือไม่งั้นก็เกี่ยวกับเรื่องเงิน มีลูกหนี้มาคืนเงินเรา หรืออะไรประเภทเนี้ย มีการติดต่อมา เรารอคอยการติดต่อ การสื่อสารอะไรก็ตามช่วงนี้อาจจะเข้ามาแบบกระทันหันก็ได้นะคะ ถือว่าได้รับความยุติธรรม ได้รับความถูกต้องเข้ามา เป็นพลังงานที่ดีมากๆ แล้วก็เห็นช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย อาจจะมีงานเข้ามาเยอะ บางคนทำหลากหลายงานหลากหลายหน้าที่นะคะ โอเค เราไปดูสิว่าเรื่องการงานเนี่ย ในช่วงเดือนกรกฎาคมของเรา ชาวราศีกันย์เป็นยังไง Page of Pentacles Wheel of Fortune Nine of Cups แล้วก็ Nine of Swords Nine of Swords ขึ้นซ้ำเลยนะคะ น่าจะยุ่งจริงอะงานช่วงเนี้ย งานช่วงเดือนกรกฎายุ่งจริงๆ เข้ามาเยอะ บางคนอาจจะเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ มีการโยกย้าย ขยับขยาย เปลี่ยนหน้าที่ เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนอาคาร ย้ายสำนักงานอะไรพวกเนี้ย มันเหมือนแบบมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น แล้วก็ดูภาพรวมในการที่ กับเพื่อนร่วมงานกับอะไรดูดีนะคะ กับสังคมที่เราต้องเจอ ในการทำงานเราอาจจะเจอกับคนระดับเดียวกัน คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรืออย่างน้อยก็มีอายุน้อยกว่าก็ได้ เป็นลูกน้องบริวารเรา ถือว่า น่ารักเลย ถือว่าแบบเรามอบหมายอะไรก็ทำได้ดีนะคะ ถึงแม้เขาจะประสบการณ์น้อย แต่ว่าทำได้ดีเลย ไม่ ไม่ได้แบบ แย่ คือเราสั่งอะไรไปเขาก็ทำได้ดี ถึงบางครั้งช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร นะคะ บางคนอาจจะทำงานไม่รู้เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยหรือเปล่า เกี่ยวกับอะไรที่มันมีความเสี่ยงอะ ค่อนข้างเด่นนะช่วงนี้ อย่างเช่นการลงทุนในหุ้น ในคริปโตในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บาง บางทีมันอาจจะได้เข้ามาเยอะกว่าที่คิดด้วย หรือใครสงสัย อย่างเช่นคิดว่าช่วงนี้ลงทุนดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยทำได้นะ ถือว่า ถือว่าเหมาะเลยช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เราได้มีรายได้เข้ามาเพิ่มอ่ะ อาจจะ จับทางถูกเรื่องอะไรบางอย่าง จับทางธุรกิจถูกแล้วว่า เออ มันจะต้องมาทางนี้แนวนี้นะ ใช้ strategy นี้นะ อย่างเงี้ยนะคะ ดูดีเลยนะ บางคนก็เพิ่งเปลี่ยนงานมาใช่ไหม มันก็ต้องปรับไปสักระยะหนึ่งก่อน อาจจะยังไม่ได้คงที่นะคะ ช่วงนี้ ก็ต้องรอเวลา มันเหมือนใช้เวลาไปกับมัน เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง นะคะ โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของการเงินเนาะ การเงินเป็นยังไง แปดดาบ The Hangman เหมือนมีเรื่องเสียเยอะนะช่วงนี้ โอ้ การเงินนี่ดูแย่เลย การเงินคือให้ระวังนะคะ เหมือนแบบไม่รู้ว่า เราอาจจะ เหมือนมีในหัวในใจอยู่แล้วว่า เฮ้ย จะโดน เรื่องนี้ต้องใช้เงินไปกับสิ่งสิ่งนี้แน่เลย ก็อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะว่า สมมติใครบางคนเนี่ยอาจจะทำงานแล้วยังไม่ได้มีการเสียภาษี ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวยังไม่ได้แบบ ไปเสียภาษีให้มันถูกต้องอะไรเงี้ย อาจจะโดนได้นะ อาจให้ให้ระวังไว้นะคะ อาจจะมีเก็บแบบกระทันหันหรือมีย้อนหลังมีอะไรเงี้ยต้องระวังดีๆ The Tower เป็นการที่แบบใช้จ่ายกระทันหันปุบปับ หรือเสียเงินไปกับของมีค่าของสำคัญ ของจะเป็นของภายในบ้านก็ได้นะคะ เป็น โทรศัพท์มือถือจะเป็นเครื่องใช้ภายในบ้าน ระวังเกี่ยวกับไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ตึก รามบ้านช่องอะไรเงี้ย มันเป็นรูปตึกไง บางคนเสียเงินสร้างบ้าน เสีย เงินสร้าง สำนักงาน ทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่เราคิดไว้ว่าจะลงทุน คิดไว้ว่าจะทำนานแล้วก็ได้ แต่ดูเสียหนักเอาเรื่องนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ดูมีภาระหนี้สินเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นพลังงานด้านดีๆเนี่ย มีแนวโน้มว่า บางทีหนี้ที่เราติดปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้มีความเครียดมากๆ ก็อาจจะมีเกณฑ์คลี่คลายไปได้เหมือนกันนะ แบบว่าคลี่คลายไปได้แบบสายฟ้าแลบปุบปับไปเลย นะคะ แบบรวดเร็วกระทันหัน กระทันทันด่วนเลย ด่วนจี นะคะ ก็หวังให้เป็นอย่างหลังแล้วกัน แต่คือ อันเนี้ยไพ่เจ็ดดาบดูไม่ค่อยดีนะคะ ให้ระวังว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นด้วย อย่างเช่นมาขอยืมมาขอความช่วยเหลือ หรือ คือหวังหวังร้ายกับเราอะหวังไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินจะต้องคิดให้ดีเลย อย่าแบบว่า เห็นว่าเป็นคนสนิทกันแล้วก็เชื่อใจคือคือไม่นะคะ มีข่าวเยอะแยะเต็มไปหมด คนสนิทก็ไม่น่าไว้ใจ เนาะ โอเคก็ดูให้ดีๆแล้วกัน เพราะว่ามันมันมีเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันการใช้เงินที่แบบบางทีเราไม่ได้คาดฝันเอาไว้ก่อน ต้องระวังนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะคะ มาดูสถานะโสดก่อน ในอดีตพลังงานเป็นยังไงบ้าง Queen of Swords Six of Cups The Chariot แล้วก็ Hierophant นะคะ ความรักในอดีตของคนโสดเนี่ย ก็น่าจะมีคนเข้ามาอยู่นะ หรือบางคนวนเวียนกับคนเก่า รอคอยคนเก่าก็ได้นะคะ แล้วก็เห็นพลังงานเกี่ยวกับต่างชาติ คนที่ต่างศาสนา วัฒนธรรมอะไรต่างกับเราอะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้อาจจะเข้ามาหาเราหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ เท่าที่เห็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง น่าจะมีการงานมั่นคง ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ มีลูกน้องบริวารเป็นระดับหัวหน้าเจ้านายแล้วนะคะ มีเข้ามาช่วงนี้ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบด้วยก็ได้ คนที่แบบอาสจวต หรือทหารตำรวจหรือเปล่า หรือ คุณครูอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ ผู้พิพากษาทนายมาหมดนะคะ ช่วงนี้อาจจะมี แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะเรารอคนเก่าหรือหรือใครด้วยหรือเปล่านะ มันก็เลย ก็เข้ามาคุยเรายังไม่เหมือนแบบตั้งการ์ดอยู่เลยอะมัน ยังไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆ ยังปิดกั้นอยู่นะคะ แล้วมาดูซิว่าในช่วงเดือน กรกฎาคมเป็นยังไง The Star Five of Swords Four of Swords แล้วก็ อุ้ย Hierophant ขึ้นซ้ำอ่ะ Hierophant ไม่ได้เด่นเรื่องความรักเลย Hierophant เนี่ยไม่ได้เด่นในที่นี้ถ้าเรายิ่งเราเป็นคนโสดด้วยแล้วอ่ะ ก็จะยิ่ง โอกาสในการพัฒนาหรือจะได้มีแฟนได้คบใครช่วงนี้คือคือค่อนข้างน้อยเลยนะคะ มันเหมือนเข้ามามีเข้ามีมาบ้างประปราย ส่วนใหญ่จะแบบเป็นเชิงรุ่นพี่รุ่นน้องที่แบบ เอ่อปรึกษาปัญหาช่วยเหลือหรือ support อะไรกันได้บ้าง มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังมาอะไรอย่างเงี้ยกันมากกว่านะคะ หรือมันอาจจะมีการเทการโดนเทใครไปสักคนจะเป็นเราหรือเขาก็ได้ อืม เทโดนเทกันเนี่ย จะเป็นฝ่ายเราที่เทเขาก็ได้ หรือเราโดนเทมาก็ได้ นะคะ มันยังดูแบบไม่ ไม่ได้แบบ คืออารมณ์ประมาณว่าเราโฟกัสในในชีวิตเราช่วงนี้มากกว่า อะไรที่เราชอบทำ อะไรที่เราอยากสนใจอยู่ช่วงนี้เรื่องงานไหม ก็ จะไปสนใจเรื่องนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา ก็ สามารถคุยได้นะคะ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าก็เข้ามาคุยได้แต่ยังไม่พร้อมกับความจริงจังช่วงนี้ ยังไม่พร้อมที่จะ ให้มันขยับไปอีกขั้นหนึ่งอะ มันก็เลยยังเป็นสถานการณ์ที่นิ่งๆอยู่นะคะ แต่คือก็มองว่าเราไม่ได้เป็นแบบ เชิงแบบเหงาเหงาหงอยๆอ่ะก็ยังคง มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยได้บ้าง เข้ามา อาจจะเป็นเชิงแบบพี่น้องอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะคะ โอเค มาเช็คพลังงานราศี ของเขา คนที่เข้ามาช่วงนี้ Cancer กรกฎ Aquarius กุม แล้วก็ Sagittarius ธนูนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะ ความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาเช็คพลังงานในช่วงอดีตก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง Temperance Four of Swords Five of Swords แล้วก็ Nine of Pentacles คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันเหมือนเป็นเชิงที่ไม่ค่อยแคร์กัน หรือก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหา มีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ทำให้ รู้สึกว่า ก็ค่อนข้างปล่อยกันอะเหมือน จะงอนก็งอนไปสิ จะมีปัญหาก็มีไป แล้วก็โฟกัสที่ความสบายใจความสุขของตัวเองมากกว่า หรืออาจจะเป็นเพราะไม่รู้ว่ามีความไกลมีความห่างกันด้วยหรือเปล่านะคะ มีระยะทางอะบางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไม่ได้แบบ เจอกันได้ง่ายๆนะคะ ต้อง เดินทางมาหากันบางคนข้ามน้ำข้ามจังหวัดอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือเหมือนเป็น เชิงที่แบบ อยู่ไกลก็ ไม่ได้เป็นลักษณะพยายามเข้ามาหากัน พยายามนัดเจอกันอะอืม แล้ว มีความรู้สึกแบบก็ หงุดหงิดหรือ ไม่ได้แคร์อะไรมากว่า ก็ไม่ได้พยายามก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่แบบนี้แหละอะไรเงี้ยนะคะ อืม เราไปดูสิว่า ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นยังไง Two of Wands The World Seven of Pentacles อาจจะมีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะ ที่แบบ บางทีพูดไม่ดีใส่กันอะอืม แล้ว คือเหมือนค่อนข้างมีอีโก้นั่นแหละ มันก็เลยไม่ได้แบบเข้าหากันหรือไม่ได้พยายามง้อพยายาม ที่จะขอคืนดี อาจจะรอให้ต่างฝ่ายต่างแบบอารมณ์ดีขึ้นก่อนแล้ว เหมือนเป็นเชิงแบบก็เนียนๆกลับมาคุยอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ที่เห็นในช่วงอดีตนะ แต่พอช่วงกรกฎาคมเนี่ย มันก็ดูดีขึ้นนะ มันก็ดูดีขึ้นในที่นี้ถ้าเป็นคนไกลกันก็มีเกณฑ์ที่จะนัดเจอกันหรือได้มาเจอได้ท่องเที่ยวเดินทางด้วยกันก็ได้ แต่ว่าพอ ถ้าความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าคุยกันมานานแล้วอะค่ะ คุยแล้วรู้สึกว่ามัน มันจะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม มันจะชัดเจนได้ไหม อย่างเงี้ย มันอาจจะเริ่มมีความคิดที่แบบ สงสัยอะ อืม ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้อะไร แต่ว่าพอมันเริ่มคิดจริงจังมากขึ้นแล้วว่า สรุปกับคนนี้จะได้คบหรือจะได้ชัดเจนไหมนะคะ แต่บางคนเห็นเหมือน อาจจะคบเป็นแฟนกันแล้วเลย แต่แค่บางช่วงมันมีความไม่ชัดเจน บางช่วงมีทะเลาะมีปัญหาก็ พักเงียบๆกันไปอย่างเงี้ยมากกว่า แต่พอ ในเดือนกรกฎาอาจจะได้กลับมาเป็นแบบเดิมนะคะ อืม แต่ก็ กลับมาเป็นแบบเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่นะ ก็อาจจะยังมี สังเกต พฤติกรรมอยู่ว่า มันจะดีขึ้นได้หรือเปล่า มันจะไม่กลับมาทะเลาะแบบเดิมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนอ่ะไม่รู้ว่า ถึงขั้นที่ มีลูกมีครอบครัวด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่านี่มันเป็นไพ่ เกี่ยวกับคนท้องอะ คือถ้าไม่ถึงขนาดนั้นก็ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะคะ เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อืม ไม่ได้มีแค่คนสองคนอะที่มันจะตกลงคบกัน จะตกลงจะไปต่อ มันจะต้องเห็น เห็นชอบจากคนรอบข้าง คนในครอบครัวอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ โอเค มาดูราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Aquarius กุม Gemini มิถุน Virgo กัน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนมีคู่นะคะ มาเช็คพลังงานในช่วงอดีตความรักเป็นยังไงบ้าง Ten of Wands ทำไมดูเหนื่อยมาก ดูแบกภาระเยอะเหมือนในรูปเลย แบกเยอะ Nine of Pentacles The Star แบบมีความทุ่มเทมากเลยนะ Page of Wands คือเหมือนมีฝ่ายหนึ่งอะที่ทุ่มเทมาก แต่อีกฝ่ายชิลๆเลย จะยังไงก็ได้ หรืออาจจะชินแล้วกับการที่ อีกคนนึงต้องเป็นฝ่ายพยายามมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งแบบนิ่งๆเฉยๆรอการปฏิบัติรอการที่แบบเทคแคร์ได้เลย อะไรประเภทเนี้ยนะคะ อืม คือแล้วมันก็รู้สึกว่ามัน ภาระมันตกหนักมาที่คนคนเดียวมากกว่า มันไม่ได้แบบ ไม่ได้แฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายนะ อาจจะแบบ รู้สึก แฮปปี้ คือมันก็ไม่ได้เชิงแฮปปี้ทั้งคู่อะ ก็ เหมือนไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่านะคะ พอ พอมีการที่แบบจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ อีกฝ่ายก็เลยรู้สึกว่า มาทำตัวให้ดีขึ้นในตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วไหม ถ้าแบบเคยทำผิด เคยทำไม่ดี ในเรื่องที่มันหนักๆมาก่อนนะคะ เราก็เลยรู้สึกชินแล้วว่า ในอนาคตก็อาจจะทำผิดอีกหรือเปล่า มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกไม่ได้แฮปปี้เท่าที่ควรนะคะ ที่ขึ้นมาตอนเนี้ย เหมือนโฟกัสในเรื่องของตัวเอง ในเรื่องของแต่ละฝ่ายมากกว่า ทำงานหรือว่าหาเงินอย่างเงี้ยนะคะ อืม มาดูซิว่าในช่วงกรกฎาเป็นยังไง Page of Pentacles Knight of Pentacles Five of Cups แล้วก็ Two of Wands นะคะ มันก็ยังไปได้แหละ มันดูดีขึ้นนะ มันดูดีขึ้นจากอดีตนะคะ มีความเหนื่อยน้อยลง พยายามน้อยลง แต่มันเหมือนต่างฝ่ายต่างแบบเริ่มนิ่งอะ เริ่มที่จะชิน เริ่มที่จะแบบ เฉยๆไปแล้วมากกว่า นะคะ เฉยๆในที่นี้ ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องคอยมาแบบ เข้าหาไม่ต้องมีความพยายามมาก ถ้าคนมันจะใช่มันก็ใช่นะคะ แล้วก็ดูมีความเข้าใจได้ดีมากขึ้นนะ เหมือนแบบไม่ต้องพยายามมากขนาดนั้นหรือเปล่า มันก็ไปได้ดี แต่แค่บางทีมันก็มีเรื่อง มีเคยมีประเด็นที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เคยทำผิดต่อกัน ทำไม่ดีต่อกัน มันก็มีคิดบ้างอะนะคะ ว่าเรื่องเดิมมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า อะไรเงี้ย มันก็มีคิดในแง่ลบในแง่นั้นบ้าง อืม อาจจะมีพูดเรื่องเก่าๆ เก็บเรื่องเก่ามาพูดมาคิดอย่างเงี้ย ทั้งที่มันอาจจะเคยเคลียร์จบไปแล้ว ก็ได้ หรือบางคู่อาจจะมีการที่แบบทำธุรกิจทำงานอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะ เป็นการหาช่องทางรายได้เพิ่มเข้ามาด้วยกันน่ะ เหมือนอาจจะวางแผนทำงาน ขยายธุรกิจ นะคะ เราไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยมีมีลูกด้วยหรือเปล่าเนาะ เห็นพลังงานเด็กขึ้นมาสองใบเลย อืม ก็ยังถือว่าดีนะ ถ้ายิ่งมีมีลูกแล้ว ถือว่า ความสัมพันธ์กับครอบครัว เป็นครอบครัวที่โอเคเลย มีความเป็นครอบครัวที่ดีอยู่นะคะ แค่จะมีคิดถึงเรื่องอดีต เข้ามาด้วย ที่ทำให้รู้สึกเศร้าหรือ มัน มีเรื่องไม่แฮปปี้อยู่ด้วย นะคะ โอเคมาดูราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Gemini มิถุน Libra ตุล Aquarius กุมภ์ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ